You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go.
สวัสดีครับ สวัสดีครับมาพบกันอีกนะครับ ผมเฮียแบนนะครับ สล็อตแตกหนักนะครับ วันนี้นะครับผมพามาเล่นเกมง่ายๆอยู่บ้านก็ทำได้นะครับผมฟินิกซ์ทะยานนะครับ โอ้โห เกมนี้ครั้งที่แล้วผมมาเล่นบวกไปเยอะครับ วันนี้ผมเข้ามาเล่นใหม่ครับ วันนี้ผมมาทุนมาสองร้อยนะครับ ผมจะเล่น bet น้อยๆดูครับ bet สองนะฮะ สูตรผมเหมือนเดิมครับ auto นะครับสามสิบหมุนนะฮะ ลองดูครับว่าเขาจะให้เราไหมครับ ลองดูครับไปช่วงนี้นะครับ อากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมมาแล้วครับคิงมาแล้วครับ สวยครับโอ้ scatter เขาต้องเข้าเป็นไข่ห้าใบนะครับ เกมนี้นะฮะผมอยากเห็นก้อนทองมาเต็มๆหน้าจอครับ ดูสิครับวันนี้เขาจะให้เราไหมฟินิกซ์ทะยานนะฮะนี่ผ่านไปสิบหมุนแล้วเขายังเงียบกริบอยู่เลยครับ ได้บ้างไม่ได้บ้างครับเนี่ยเงียบโอ้โหดู เกือบเข้ามารอบหนึ่งนะเฮ้ยมาแล้วนี่อ้าวมาแล้วครับท่านผู้ชมสิบสองหมุน free spin นะฮะใบไข่ห้าใบนะครับ เริ่มต้นที่คูณหนึ่งนะครับผมอ่าเราลองดูครับว่าเขาจะให้เราไหมครับ มาแล้วครับ คูณรอบแรกครับ มาแล้วครับ คูณสองครับ ขอก้อนทองมาเต็มๆครับ ตอนคูณเยอะๆครับเฮ้ยฟรีนี่ฟรีครับท่านผู้ชม บ้าบอมาแล้วครับเขาให้เราแล้วฟินิกซ์ทะยานครับโอ้โห bet สองด้วย bet สองมาไหมมาอ้าวมาแล้วครับท่านผู้ชม เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ มาแล้วครับ โอ้โห สวยงามครับ แจ๋วแจ๋วครับ อันนี้แจ๋วโอ้โหมาแล้วมาแล้วฟินิกซ์ทะยานแล้วนะฮะโอ้โหยังไงนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ช่องผมด้วยนะฮะเฮียแบนนะครับสล็อตแตกหนัก โอ้โห มาแล้วจริง ๆ ครับ ก้อนทองที่ผมอยากได้ครับมาแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โหคำนวณไม่ถูกแล้วครับเขาให้เท่าไหร่ตอนนี้ซุปเปอร์แล้วครับมาแล้วครับ แจ๋วครับ bet สองนะครับวันนี้ผมมา bet เล่น bet น้อยๆนะฮะทุนน้อยๆมาทุนได้ทุนน้อยๆแล้วเล่น bet น้อยๆนะครับเป็นไงครับเข้าเต็มกราฟมาแล้วครับอู้ขาดทองก้อนทองอันแรกกันเดียวครับโอ้โหน่าเสียดายครับเหลือสิบเอ็ดหมุนครับคูณสิบสามครับไอ้คูณสิบเอ็ดครับสิบสามหมุนคูณสิบเอ็ดหมออ่านผิดครับดูผิดอุ้ยโยกห้าแถวเรียงครับมาแล้วครับคูณสิบสองโอ้โหเรียบร้อยครับ ตานี้โอ้โหเยี่ยมจริงๆครับ อยากได้อยากมีเหมือนผมอยากสนุกเหมือนผมนะฮะเข้าไปดูคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ไว้เลยนะฮะผมจะปักหมุดไว้นะครับมีคนคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับและเว็บที่ผมเล่นตอนนี้คือเว็บตรงเว็บแท้แน่นอนนะฮะลองเข้าไปดูครับผมโอ้โหสนุกแน่นอนครับเต็มเป๋าครับผมบอกเลยมาแล้วคูณสิบห้าครับอีกเก้าหมุนนะฮะขอเข้าเต็มเต็มทีเดียวรู้เรื่องเลยครับโอ้ยสุดยอดขอให้เข้าอย่างเดียวพอเอาละครับคิงยังเข้าก็สวยครับเข้ายังไงก็ได้ครับตอนนี้ผมได้อยู่แล้วครับโอ้โหคุ้มครับห้าหมุนเฮ้ย มาครับแจ็คก็ยังเข้าก็ดาวครับยังไงก็เอาครับตอนนี้ โอ้โหเต็มกราฟครับผมบอกเลย มาอีกครับมาอีกครับผมบอกเลยครับมาครับ โอ้โหอีกหมุนครับสุดท้ายก็จะให้เราไหมครับ โอ้โหก้อนทองแถวแรกไม่เข้าให้เราครับไม่งั้นเต็มเป๋าอีกแน่นอน โอ้โห อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่องผมด้วยนะครับเฮียแบนนะครับสล็อตแตกหนักนะฮะเป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปนะฮะ โอ้โหมาแล้วยาวๆไปครับฟินิกซ์ทะยานแล้วเหลืออีกสิบห้าหมุนที่ผมตั้งไว้นะฮะ ถ้าดูจากทรงแล้วหมดสิบห้าหมุนนี้ผมว่านะผมน่าจะพอครับถ้ามัน มันได้แล้วล่ะตอนนี้ผมว่ามันได้แล้วล่ะกำไรอ่ะ โอ้โหดูครับ เงียบกิ๊บเลย ขออีกหน่อยขออีกหน่อย อ่า โอ้โหดูครับขอหน่อยเขาให้หน่อยจริงๆครับเขาไม่ให้เยอะ <laughs> โอเค อุ้ยขาดไข่ใบเดียวครับ โอ้ยสามหมุนครับ โอ้โหอีกนิดนึง โอ้โหเขาเงียบเลยครับ โอ้โห เอาล่ะครับยังได้อยู่ครับ เป็นไงครับ เอางี้ดีกว่า ผมขอขยับเบสเล่นนิดนึงนะฮะอีกสักสิบตา ดูสิครับว่าเขาจะให้เราไหมเอาเป็นเบสห้าครับ อ่ะผมว่ายังไงผมก็ไม่ขาดทุนอ่ะ ไปอีกเบสห้านะครับอีกสิบหมุนครับ อ่า นี่แหละครับมาแล้วครับเบสห้าสิบหมุนมาแล้วครับ นี่แหละครับมาแล้วครับ ไม่ขาดทุนแน่นอนโอ้โหสวยงาม โอ้โหแจ๋วแจ๋ว โอ้โห สุดยอดครับอุ้ยเกือบเข้า scatter นั่นแหละครับมาแล้วครับสวยครับผมบอกแล้วครับผมไม่ขาดทุนแน่นอนครับ ก้อนโตครับสุดท้ายสวยงามมากครับจบเกมโอ้โห อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับเฮียแบนนะครับสล็อตแตกหนักนะฮะโอ้โหอันนี้ สุดยอดจริงครับ คุ้มครับคุ้มครับ โอ้โหแจ๋วแจ๋วแจ๋วครับ สุดยอดจริงครับวันนี้ อยากได้อยากมีเหมือนผมนะครับเข้าไปดูคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ไว้เลยนะครับผมจะปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะครับ โอ้โหสนุกมากครับวันนี้ เกมง่ายๆครับอยู่บ้านก็ทำได้นะครับลองดูนะฮะ ยังไงผมขอจบคลิปก่อนเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ